สาพอเห็ดอย่างนี้นี่สบายดีสาพอนสองเถอ่อบอกกำลังตำหัวสิกไครเนาะอืบริการนี้ตงนี้ขนาด ไปห้าโมง สบายดีละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะกลับมาพบัาพ่อกับสาบัวมินิกะอยู่เฮือนของชาวพรนเพิ่นคือเก้าเนาะมาเล้ยมาดินหรือว่าเยี่ยมยามเพิร์นแต่ล้นแต่เนาพ่อแม่พี่น้องเนาะมามอน่กะเป็นชาวพนเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวอันเผาไปทักทายหรือว่าโอลมกับเพิ่นก่อนอเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ากันเนาะสาพรเห็ดหยางนี่สบายดีสาพร ซองเถือบอือกำลังตำหัชิไไยเนาะอืมบริการนิบนัด no? ตู you know? ้ไปห้มมอไปคู่มือบอก

นี่างไม่ได้คุยหนูนี่ซายิงก้อลงไปมีดตัวก็หัวจักเป็นมาซงม่ีนงเาเขาบริ่าเด้เยเขินทาบ่เาจะพอดนี่ต้องมาคูมือว่ะเราจะพึ่งมาาจะพอทีนึงคนเขินเรานี่ต้องมาขูมือแน้วบ้านใ่เดี๋ยวรันนีเนายแอะพอนะใส่ใส่บีบได้ไหมบีบเ้วกบีบซอยกันแล้วเนาะใส่แซ่ใส่กระดองตรงนี้ของว่ะ่บอกลมบ่ใส่ลงไปนล้ ไม่ได้ใช้เบิดมาหมังนักนังคนยันว่าสมยังเดี้ทางนั้นกับพุญอ่ะจไหหยจกห่องโอ้ยนั่งข่มว่าโอ้ยน้องสมจิตป่านนี้ เานั่งเิล่านั่งคุกบ่ด้กันวางเหย่อไถมานี่มาหกเด็กคนนี้แล้วเข่าเมยมาหนีหายเลยเมววานี่ก็เห็นกินของงูแก้มแดงจะว่ายม่วว่านี่แซ่บอยูบ่แซ่บแซ่บของงูนี่คือมาหวานแทนลรวะ

ตดเตียวเลยนะเอาเ่าเด็กยังชำมือนะเฮ้ยเด็กยัมือเร้ยเถือนเบียดสาเนี่ยเลยเนี่ยเล่นกับเลี न, ้ยวเลี้ยวดาบอสซาซาฟอนน เป็นัชล่ไดต้เนะมาเพื่อนสาพรโชสีมือเลยเนาะสาพรเพื่อแต้เื่อเตนสาพรค่ะฮอนเดียรฮยฮอน บ่่นแเ,เดี๋ยวนี้อยากว่วงเลยแด้หมากนี่เน,น,น,นี่ยน้องชาพรเนาะคำเอาผมซื้อมาได้กินได้หมากนี่กนะนมากินยานก่จะได้บบบยามผลบุญีกะนน้องทำจิ๊บมากินเน้ะน้องทำจี๊บโม่หลังโม่ไหลได้น้องชาพรเนาะกี่พุ่นเนาะกี่พุ่นได้ ชาพ่อได้ชาชาพ่เผ็ดเบียกอยู่ไหนเผ็ดเบียกอยู่ไหนเพือนเจ้าหันบ่อนี่ท่านเดียวคักบ่อนาะยังไง มาไมทังน่ะสะพอนมาเลยเด้อมาหาาชนจมามากิน้าดมมไดพิกิคนที yani ่เขาปกินอ้าหมากินตอนนี้แล้วนี่ไคที่กอยากเห็นหาชมจิบจั๊เยเพลิดเพนทีดเลยเพลดพริกไงเพหมักอันิ้นไ่ไกินจนซบร่ะจนเบรสแซ่บเนาะชาพอน ใช่บะอ่ะเซบเซบเซ่บจ right, ังเนาะแสบถล่มโนเลยแล้วิดพงน้ำตาดิเปิดห้างได้แล้วเนะเปิดห้างได้แล้วสักนได้ๆสมองนุนเนอะเปิดห้างรอดยันเปิดแล้วมาอุดรู้มือเดียวแล้วไปเลยไม่ได้อยากกัมาชื่อเนาะดยนั่งพูนอยยิย่ะบะมีห่วงะ องม่วงเป็นเหงวเลยม่วงเหงวเหงวคือไปเด้เหงวคือไปเหคือชาวพอนบ่คือชาวไรชาวพอนเป็นเหงวเนาะงามงามนูเยแต่ละคนมีผิววาวมันหลายแล้วเราคนงามเด้ยเรามีผิวาวเจยสักมีผิวาเดือนแล้วแล้วนี่ยกะมีข่าวดีได้เนาะมีมีมีข่าวดีอยู่บ่ชาวพอนบุมีมาสาบัวแล้วบ้าส

กำล mm ัง้ัวปิ้งไก่เนาะปิ my boy, my boy, my boy. My boy ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งปลาทอดปลาลดแล้วเนาะปลาเค็งเนี่ยมั้งโอ้ปลาเค็งเป็นตะไคร้เมื่อวานหวานนุ่มฉุนเห็ดบอนเลือดเต๋าเลือดเต๋าแกล่าเกลือหนาเกลี่หนาอะไรแบบหนาที่แบบหนาแล้วนุ่มหนาแบบหนาแล้วไม่เอ็น ยงังเได้นนนุ่มนานวนเลยแสบเนาะมากิดมือพือนชาพนมี่เขาดีเขามาทัองราล่าวเมื่วานบ้กตินมังโม่ใชฮะตินมังโม่ใช่กรอดิ่อยด้เสยบลิบ,บิมาโดดแล้วกันมพไปเจ้าออนี้แล้วอมาที่นี่นม,มาเยี่ยมมายาม ยังยากบางนนเนาะอเอีเ๋ยวเดีวบ่เพื่อนมาทียูยูะบ่หนาตามได้เหื่อน,นเด้ใส่ปล็กขวดเนานะแต่ว่าใส่ปล็ก <c oughs> อ่าลงส้มกิกมม๊กกบูมาสกินน้ำทนเนาะเป็นต้นให้ชาพรจิ อากรจิกรเด็บกจินเยบ้บอกินยู่นนำตอนมันบริกต่เินกอันเอาไปปิ้งไปยังไกินยู่ปิ้งไปมกมใช่ไปตองจำความเหียวเขาลอนเนาะ้วยเสียไปไปยังองเขากินแดบจีกตอนบเคยบอกมาเลยก็ว่าเรื่องอันเรื่นนข่าว่าเรื่องอยากข่าวด้วเรื่องแรวะ จังย็จักจ claro ังมองเงะอือยีเป็นหมองอ่ะเบียดเดินมองเะอือจงคนน่ะเนาะเฮ้ยยายจะกินตอนเชียงแต่ไม่พอจังวานเลยายนะกินคนมะแขืมะเขือนะ่รได้สิไม่กันไม่ดอกไม่เอานี่ยไม่เอ็งเลยวยเผาดิเขาเกาะเมียน 냠เพิ่นขายตะกี้เนาะเฮาไกเหียนบ่มีคือบ่มีแล้วาบ่แม่น m a l เฮาไปหาเองเพราะว่าเฮาก็เอาตากแห้งไว้บ่บ่เาใส่ถงคงนึงแม่นมถงไวมีก็มาแกงกินจังซี่เนาะออมันก็ได้กินตลอดแ่นบ่อ้ยัๆๆตะดนีหล่า냠มันบ่มีหน่ไม้ก็ได้กินแ่หน่ไม้ครับเ้ัวเนาะขัวหรือว่าซุกกินแกงช่วงเทียนสุนุมกันเนาะอือครับเือน หรือว่าอยังเห็ดต้มจืดได้กับเห็ดห่อสมเนาะห่อสมน้ม okay. ันนะเคย่เนาะยเคยอ่ะเคย่าเจ้าถามเนาะว่าอันห่อสมยังวะห่อสมไก่อะเอาชาวบ้านห่อสมหมูใช่ไม้แมนตอต่อมันไหมชมน้ำม้อืมกระแทกอีกแบบได้ชมน้ำม้นก็คือกับส้มเห็ดส้มยังแต่แบบนี้พเก็ว่าอยู่ ินมาดอเลยเนียเดกินมากินเผ็ดบพาเผ็ดอาเผ็ดเตอฝ็น่าใช่ลายไม่บอกเขาอเพราว่านโอ้เฮาเดือยประยุกไ่ได้กินเผ็ดแต่อะไรกิหูไรลัวแร่หูกน่อยแล้วอันนี้เกาเผ็ดนะครับเป็นสิเนาะเราแบบว่ากินเพื่อกินกระเปียกนี่กอบะม่ได้ใช้กัะพียงชัํมอืมเอาบหมาเย men không bụng <laughs> ừ. ừ, đấy hết nè Cứ xài nước sôi, nước sôi này, ăn đứa nước luôn. hết điện nhỉ, mình hết, ít quá. cái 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 เดินไม่ได้ทมาเดิกันนั่งดูว่าตามสมตามเงียงจริงแบบต้องแซก่นเล็กน้อยก่อนเนาะนานมาทีเนาะหายเ่อนเฮ็ดโชว์สีมือเสียเป็นเห็น้อยกินเมื่อชาบวชเลยในเดียวนะโอ้ยเจ้าหน่อยชีไปหลอกเพื่อนสาพรเพิ่นแล้วละบอเนาะแล้วฮัชไซแล้วเขาพ่อเฮ็ดผู้เดียวบ่ถ่าจะทางไหนอืมค แม่กำลังนั่นเลยเนาะียกะยังบว่างทางว่างทานอแตงหมล้วอ้เนาะบอกเรื่องพอมันก็บโพอเลยมีทราเขากะซื้ออนั่นนะวอเฟิน่ะซื้อทยอยทเ่แม่ด้คืออยากโตเติมไปเรื่อยๆเนาะสาวพรเนาะอออาจเมก็มีจะให้สพรเปียก็ัสาว่าโอเคแล้วเนกับเข้มกักใจรายได้สาพรเด้อเออตาต ยังหัวสินไขรเนาะเพื่อนเนาะ้วก็กินับมาตป็นแ้พี่น้องเลยแทบลายมันอ่ะโอกาน้เดี๋ยวพ่อก็ดีถ้าเสียหายงเรียกมาส่วนกินบันนี้คิดด้วฉพาะเอาเนียมาสู่กินกันนานอะไรยังไ่ไก่ต้มไก่ตแกงน้ำมน้ำมันก็ได้ไก่ผึ่งเันเพกเนาะก็แกง้ำไม้ก็มืดไรก็ได้เนาะัด้นเนี่ยซอิเข็ออย่นาะ ป้าจะป้ากับก่อนเะเนะเาะานแล้วก็เปกเรียอว่าชบ่วเนาะแม่สบายดียดกับเพื่อนสาพรก็ถือว่าต่อหน้าวานออกมาเรียบร้อยได้แล้วเนาะก็ถือว่ามุงหลังคาเรียบร้อยจักหนอ้นทีว่าสะอาดเรียบร้อยอป้ากำลังเห็ดเนี่ย ทั้งแถวพอกำลังเห็ดอยู่สบายดีเด้อแถวพ่อืเห็ดได้จักมือแล้วนี่ <c oughs> ลายมือแล้วเนาะอืีกนานกับเพื่อนชาพโนที่ดล้วแล้วนี่อืมอืม ถือว่าแล้วแล้วเนาะท้างในอืมกำลังเ้าพอกำลังเฮ็ดเนาะเฮ็ดผูด้เดียวบ่ ได้เอาคนงานบ้าสาวพอเพ็ดผู้เดียวเลยเมาผู้เดียวเลยนีนะ่เนาะขาวออกออกแบบขะเท่าเลยเนานะ กายากศก็ถือว่า hmm. ยังัวไลทาสีเรือนสาพอนเนาะก็ถือว่าถือว่าสาปูนเรียบร้อยเนาะมันกาศเรื่อนของสาพอน ทา้งชาวพอเห็ดผู้เดียวเนาะถือว่าทังชาวพอเห็ดไปเรื่อยเนาะปกตินี่ทั้งชาวพอนี่ยกะแอสบสองคนเนาะสองคนแต่เมื่อนี่ทั้งชาวพอเห็ดผู้เดียวะจังได้ก,เกนนะเนะ็เป็นกำลังใจให้ทั้งชาวพอเนาะขอให้เฮือนคงสาโพนแดกไวๆเนาะเป็นกำลังใจให้ทังเฮากะแวะมาเยี่ยมมายามก็เลยมาอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องในเบิงในชมน้ากันเนาะก็ะถือว่าอีกโบนานเนาะเงินชาวบัวก็บไก่สีแล้วสมบูรณ์เนาะอ่ะจังไดกับชาบัวกัสีได้ก้าบกอนเนาะกระเาะที่ตามในเด้เอพ่อแม่พี่น้องเนะาะคาะกไดไลค์กดแชร์พ่อมีกําลังใจหรือว,ว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวกัสีได้ขอกล่าวคำบาสบายดีสบายดี